เปิดตาให้ได้ดูเปิดหูให้ได้ยินศิลปินของแท้
OIC The Artist.
ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย
ใครหลาย ๆ คนที่ต้องจากบ้านเข้ามาหาความฝัน มันก็มีวันเหนื่อยวันท้อเนาะ track ที่ 5 เพลงที่ 5 ของอัลบั้ม Crime Bodyslam นะครับผมชื่อเพลงว่าทางกลับบ้านครับ เป็นเพลงอะคูสติก อยากจะให้กำลังใจใครหลาย ๆ คนเดินทางไปเมืองใหญ่สักเมืองหนึ่งเข้ามาหาความฝัน
หรือมันอาจเป็นโชคชะตาที่ฟ้าได้กำหนดเอาไว้
ดนตรีก็อัดไปด้วยความแบบเหงาเหงา เป็นเพลงเดียวในอัลบั้มที่ไม่ได้ใช้กลองสด อารมณ์มันเหมาะกับที่มันเป็นแบบ
ไม่มีอะไรมากนอกจากอยากจะบอกว่า ไม่ว่า จะล้มไม่ว่าจะผิดหวัง ไม่ว่าจะสำเร็จหรืออะไรก็ตาม มันยังมีคนที่รอเราอยู่ที่บ้านเสมอ อย่างน้อยก็สองคน
คิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึง แม่